ไปดูในส่วนของเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่เขาอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุนะคะก็วอนขอให้ภาครัฐนะคะให้มีความชัดเจนในเรื่องของการช่วยเหลือและอนุญาตให้คนเนี่ยเข้าพื้นที่ได้เมื่อใดก็ได้นะคะซึ่งขณะที่การเคลื่อนย้ายสารเคมีในวันนี้ค่ะสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาค
ครับ
6 ก็รอความชัดเจนเรื่องการขนย้ายเพราะว่าจะต้องใช้อุปกรณ์พิเศษคุณเสกสมแจ้งจิตค่ะมีรายงานสดจากอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
คุณพัฒนาคุณธนานันท์ครับตอนนี้ผมอยู่ที่บางพลีเช่นเดิมนะครับการ ทำให้สารสไตรีนไม่ติดไฟกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นจากแรงระเบิดแล้วก็เปลวเพลิงที่เกิดกับมิงตี้เคมีคอนจำกัดนะครับนอกจากจะทำให้ตัวโรงงานนั้นเสียหายวันนี้ เราเข้าไปสำรวจบ้านแล้วก็อพาร์ตเมนต์ของจุดที่อยู่โดยรอบโรงงานมิงตี้นะครับพบว่าความเสียหายไม่แพ้เหมือนกันครับ นี่เป็นภาพความเสียหายของชาวบ้านที่อยู่ห่างจากบริษัทมิงตี้เคมีคอนอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการประมาณ600 เมตรนะครับ แล้วก็เราจะเห็นว่า บ้าน จะได้รับความเสียหายส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ตัวหลังคาฝ้าและกระจกนะครับเนื่องจากว่าแรงอัดของ ระเบิดที่เกิดขึ้นนะครับทำให้ดันสิ่งต่างๆโดยเฉพาะกระจกนั้นแตกทั้งหมด ชาวบ้านบอกว่าจนถึงขณะนี้นะครับต้องเข้ามา เฝ้าบ้านชั่วคราวนะครับเนื่องจากว่ากังวลสิ่งของที่อยู่ภายในบ้านแต่ว่าหลังจากนี้นะครับก็อยากให้ทางเจ้าหน้าที่นั้นเร่งเข้ามาสำรวจเดี๋ยวฟังเสียงชาวบ้านคนหนึ่งครับ
ไอ้นี่ระเบิด แล้วไอ้พวกฝ้าเฟืองเราหมด ไม่เคยรู้สึกว่าโอ้ยแค่โควิดแล้วก็แย่อยู่แล้วมาเจอไอ้นี่เข้าไปอีกโอ้โห
ดีนะคะปลอดภัยอะเนาะ
ฮะแต่ว่าคนไม่เป็นไร
ค่ะ
เราเข้าใจเลยว่าบ้านเราพังไง ก็
เสร็จป้าผมมาวิ่งมาบ้านนี้มาดูบ้านพี่สาวก่อน
เนี่ย มาดูก่อนบ้านเขาอยู่เนี่ยค่ะอยู่ติดเพชรดีแมนชั่นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำขั้นแรกคือเราต้องทำอยู่ให้ได้ก่อน
ลูกมันโครมมาป้าเนื้อบ้านป้าพัง เรายังไม่รู้สาเหตุนะ ออกไม่ถูกไม่รู้จะออกทางไหน
ถัดออกไปนะครับก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์ซึ่งอยู่ห่างจากจุด ที่บ้านของคุณป้าคนนี้อาศัยอยู่ประมาณสักไม่ถึง100 เมตรนะครับสภาพความเสียหายก็ไม่ต่างกันนะครับ เจ้าของบอกว่าห้องเช่ามีทั้งหมด60หลัง60ห้องนะครับ ประตูได้รับความเสียหายทั้งหมดนอกจากจะปิดไม่ได้บริเวณบานเกล็ดด้านหลังรวมถึงฝ้าที่อยู่ภายในห้องแต่ละห้องก็พังลงมานะครับตอนนี้กำลังให้ วิศวกรเข้ามาประเมินความเสียหายเบื้องต้นไม่น่าจะต่ำกว่า 500,000 บาท แต่ว่าหลังจากนี้นะครับอยากให้ภาครัฐเร่งทำความเข้าใจกับชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ เพื่อจะได้รู้ว่าการให้ความช่วยเหลือจะดำเนินการยังไง ชาวบ้านจะเริ่มกลับเข้ามาได้เข้ามาอาศัยในบ้านได้เมื่อไหร่ แต่ว่าสิ่งสำคัญนะครับ เรื่องของความปลอดภัยชาวบ้านก็อยากให้มีมาตรการ เพราะว่าในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ทางเจ้าของเองก็กังวลว่าอาจจะมีมิจฉาชีพเข้ามาลักทรัพย์ในเคหสถานด้วยครับ ก็เนี่ยนะครับเป็นในส่วนของ เรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้นจากในจุดที่ห่างจากบริษัทมิงตี้ไม่นานไม่ไกลมากนะครับ ส่วนเรื่องของมลพิษทางอากาศนะครับ ทางอธิบดีกรมควบคุมมลพิษเพิ่งจะให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาว่า มีการตรวจสอบคุณภาพน้ำประมาณสัก 20 จุดนะครับ แล้วก็พบว่า มีเกณฑ์ที่ต้องเฝ้าระวังบางจุดเท่านั้น แต่ว่ายังอยู่ในระดับที่ชาวบ้านไม่มีผลกระทบมากนัก และก็แนะให้คนที่อยู่ในพื้นที่ซอยกิ่งแก้วทั้งหมดนะครับ ไม่สัมผัสน้ำที่อยู่ตามแหล่งน้ำธรรมชาติครับ